ก็ขอกราบสวัสดี ทุกคนที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนโหลดเกม เกมนี้ครับ อันดับแรกเราก็พิมพ์มาใน Google เลยนะครับ พิมพ์คำนี้นะครับผมตามผมนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ description นะครับผม โอเคครับ พอกดเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ เราจะได้หน้านี้ใช่ไหมครับ แล้วกด Play Now นี่สำหรับคนไม่รู้นะครับ นี่เราก็ใส่อีเมลไปนะครับ ใส่อีเมลไปก็ใส่ชื่อ แล้วก็ใส่ password แล้วก็ใส่โค้ดตรงนี้นะครับ แล้วกด Play Now เลยครับ โอเค เดี๋ยวผมจะสมัครไปพร้อมกับทุกคนเลยนะครับ อันนี้ผมจะใส่มั่วๆทำเหมือนผมสมัครใหม่ความจริงผมมีรหัสนะครับ ชื่อเอาชื่ออะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมสมมุติมาสักชื่อหนึ่งแล้วกัน อันนี้ password จะใส่อะไรก็ได้นะครับ ตามใจพวกคุณ แล้วก็ใส่โค้ดตามนี้เลยนะครับ ก็กดติ๊กอันนี้แล้วกด Play Now นะครับ นี่แล้วมันก็จะให้หน้าแบบนี้มา แล้วก็เลือก โฟลเดอร์ที่เราอยากเอาไว้นะครับผม โอเคผมลงอะไรไว้เรียบร้อยแล้ว ทุกคนก็กดดาวน์โหลดแล้วก็ ทำไปเรื่อยๆเลยครับ เดี๋ยวมันก็จะมีบอกเอง ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ผมมาสอนโหลดเกมอันนี้เฉยๆ ก็ขอขอบคุณครับ